ดีค่ะทุกคนสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะทุกคนวันสงกรานต์เนาะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องไวละอ่อนออนทัวร์นะคะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับน้องข้าวเนาะ
ทำอะไรจ๊ะ
วันนี้นะคะน้องข้าวก็จะมาตำส้มตำกินวันปีใหม่ไทยกันนะคะทุกคน
อืมตำปลาร้าด้วยน้องข้าวชอบแซ่บๆปูไม่มีปูไม่มี
วันนี้ตำเป็นตำปลาร้านะคะทุกคน ไม่มีปูไม่มี
มีแต่ปลาร้าอ่าใส่กระเทียมไป
อย่างแรกเราก็ต้องใส่กระเทียมนะคะทุกคน
อืม
น้องข้าวใส่
เอาเผ็ดไหมคะ
น้องข้าวพริกสองพริกสองเม็ดค่ะ
เอาสองเม็ดพออ่ะตำไปเลย
อืม
พอแหลกพอ
เอาแค่แหลกๆพอนะคะทุกคนเดี๋ยวมันละเอียด
จะเปลี่ยนอืม
แล้วเดี๋ยว ต้องให้แค่พริกมันละเอียดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป โอ้ หอมมาก
อืมไป ละเอียดยังจ๊ะ
โอ้ ละเอียดแล้วค่ะทุกคน
อ่ะคราวนี้เดี๋ยว
แล้วก็
ใส่อันนี้
เดี๋ยวน้องเข้าหั่นไหม
เดี๋ยวแม่หั่นให้เดี๋ยวช่วยก่อน เดี๋ยวมันกลัวบาดมืออ่ะ
ค่ะทุกคน
ใส่มะเขือเทศสักสองลูกแล้วกัน
สองลูกเนาะสองลูก
ได้วิตามินจากมะเขือ เทศนะ
ทำให้แก้มใสค่ะแก้มแดง
อืม อืม แล้วก็ใส่มีมะเขือเหลืออยู่ในตู้เย็นก็เอามาใส่ด้วย
<laughs> ใช่ค่ะทุกคนน้องเขาใส่
เราก็มั่วๆไปอะไรเราอยากกินเราใส่ไปเลยค่ะ
<laughs> ค่ะทุกคน
อืมมีมะเขือนี้มีมะเขือนี้ด้วย
นี่เนาะ ที่น้องข้าวใส่มะเขือเพราะว่าแทนถั่วฝักยาวนะคะทุกคน
อืม
เพราะบ้านเราถั่วฝักยาวหมดนะคะทุกคนลืมซื้อ
อืม อ่ะไป ปุ๊บเดี๋ยวก็มาปรุงกันนะ ตรงนี้ก็
แค่คลุกๆก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพวกนี้มันจะเละ
เราก็ปรุงตามที่เราชอบนะอันนี้ ใส่น้ำปลา อ่ะคลุกๆหน่อยลูกคลุกๆหน่อย
นี่ นี่ค่ะทุกคนน้องข้าวคลุกแล้ว
น้ำปลาเอาสักหนึ่งช้อนก่อนลองดูปุ๊บ
จุ๊บ แล้วเราก็
ใส่น้ำปลาร้านะอันนี้ของเราน้ำปลาร้าเราเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสแล้ว
น้ำปลาร้าปรุงรสนะคะทุกคน
ของตำมั่วนะ
เคยไปกินร้านส้มตำมาแล้วซื้อเขามาขึ้น
กินแล้วอร่อย ใส่ไปสักช้อนหนึ่งก่อนลองลองดู
ว้าว ปลาร้าหอมมาก
แล้วคราวนี้ก็มาใส่มะนาวสักสามสี่ซี่นะ
ค่ะทุกคน
ล้างสะอาดแล้วก็บีบปุ๊บใส่ไปเลย
แล้วก็ใส่ลงไปเลย
อืมอืม สองเสี้ยวละ
น้องข้าวยังไม่ตำนะคะ
สงกรานต์อยู่บ้านเนาะเราก็หยุดเชื้อเพื่อชาตินะทำอะไรกินเองที่บ้านลด
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น
ลดการแพร่กระจายเชื้อโรค
ช่วง ยุคโควิดนะคะทุกคน
อืม เราต้องใช้ชีวิตแบบ
แล้วก็ต้อง
new normal เนาะ
ใช่แล้วเราก็อยู่บ้าน แล้วก็ทำอะไรกินกันเนาะ
มะนาวเดี๋ยวแม่ขออีกสักเสี้ยวหนึ่งนะกันเราก็ลองมาชิมดูนะ
จะได้เปรี้ยวๆนะคะทุกคน
ตำปลาร้าเขาก็จะไม่เปรี้ยวมากหรอกอ่ะไปนิดนึงใส่เสี้ยวนึง
แต่แค่ เนาะน้องค่ะ
คราวนี้น้ำตาลขอเป็นอันนี้นะน้ำตาลแบบสูตรแบบ
น้ำตาลสุกรสนะคะ
ไม่
มันเป็นแบบ
ไม่ไม่ไม่หวานมาก
อืม
อันนิดนึงใส่น้ำตาลเทียมคนที่เผื่อว่าเป็นเบาหวานเนาะ
อืม เนาะก็สามารถใช้สูตรนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ได้ทานได้ กุ้งแห้งกุ้งเพิ่งก็ไม่มีอ่ะมีอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ
อืมมีผมก็เจ็บ
อ้าว
โอ้เอามาเลย
โอเคไม่ไม่ไม่ตำปลาร้าเขาไม่ใส่กุ้ง แห้งเกินไป อ่ะ
ปกติตำไทยเนาะ
ดูดิลองชิมก่อนลูกอ่ะคลุกคลุกคลุกแล้วลองชิมดูว่าน้ำรสชาติพอดีที่หนูชอบยัง
อืม
อืม
นี่นะคะทุกคน
อ่ะ ลองชิมให้แม่ครัวชิมนะคะ เป็นไง
ทุกคนต้องล้างมือด้วยนะคะทุกคนก่อนกินเหมือนน้องข้าวเนาะ
อร่อยยังคะ พอดียัง เปรี้ยว หวานเค็ม
อร่อยค่ะทุกคน
อร่อยแล้วนะ อ่ะ คราวนี้เอาเส้นใส่ไป
อืม หอมมาก
เอาแค่นี้พอไหมคะ
เอานิดเดียว
พอใช่ไหมพอยัง
ใช่ค่ะทุกคนพอแล้ว
พอแล้ว อ่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่
ทุกอย่างล้างสะอาดแล้ว แล้วก็ก่อนทำเราล้างมือแล้วเนาะ ไม่เป็นไร อันนี้เราทานกันเอง
ใช่
ก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ
อืม
อืม อ่ะ เราก็คลุกคลุกพอลูก เดี๋ยวเส้นมันเละ อืมเดี๋ยวจะมาจัดใส่จานนะ
น่ากินมากเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วจะตักให้ทุกคนดู
นี่นะ
คลุกไปด้วย คลุกไปด้วย อืม ตำเองกินเอง อร่อยเอง
อืม หน้าตาน่าทานนะคะทุกคน
อืม เป็นไงมั่ง
ว้าว
โอเค พอยังคะ เดี๋ยวขอเอาอันนี้ไปตรงนี้ก่อน
พอแล้ว
มันจะได้มีเนื้อที่เนาะ อ่ะ มา แม่ช่วยไหม
ให้คุณแม่ช่วยตักออกนะคะทุกคน
อืม อ่ะ หนูยกอันนั้นไว้ หนูยกอันนี้ไว้สากไว้ก่อน
โอเคค่ะ
นี่ตำมั่ว
ตำมั่วของจริงค่ะ มั่วตำเลย
เพราะว่าตำใส่มั่วทุกอย่างเนาะ
อืม
อืม
น้องข้าวยกขึ้นลูก
นึกว่าตำเจ
อืมอร่อยค่ะทุกคน
สีสันไม่น่าเลย
มันไม่เผ็ดนะ เพราะว่าเด็กทาน น้องข้าวกินพริกหนึ่งเม็ดพอ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป
น้ำข้าวใส่สองเม็ดหรือเปล่า
แล้วก็อ่ะ เดี๋ยวเอา option มา นี่นะ อ่ะ น้องข้าวออกโชว์ให้เพื่อนๆดู
นี่นะคะทุกคน
มาเดี๋ยวช่วยเทสให้
<laughs> น้องข้าวไม่ได้เทนะ
เอาลองชิมดูนะ
อืมใช้ได้
นี่เดี๋ยวมีแคบหมูแกล้มนะ นี่เอามา
อืม
แคบหมูจากเชียงใหม่ เชียงรายกันแหละไม่รู้อ่ะ
แล้วก็เอาครกลงก่อนนะคะ
นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวข้าวเราจะชิมให้ดูนะ
ชุบ
อืม เดี๋ยวชิมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขอตัวกันไปก่อนนะ
รับประทานก่อนนะคะทุกคน
ค่ะ โอเค
ขอซ่อมหน่อย
จ้ะ
นี่นะ
เป็นไง ไปได้นะ เด็กๆก็ลองทำตามดูได้นะ สงกรานต์อยู่บ้านยุค New Normal เนาะ ทำอาหารทานเองนะ ส้มตำปลาร้านะ แบบอนามัยละ โอเค ทีนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่มาช่วยติดตามน้องข้าวด้วยอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน
ถ้าใครอยากได้อี พี อะไรแนะนำมาได้นะคะ ในคอมเมนต์นะ
อยากให้ทำอาหารอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนพอน้องเขาก็อ่านคอมเมนต์อยู่ตลอดนะคะทุกคน
ค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ